สวัสดีทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวมาชม วัดบรมราชากาญจนาภิเษก หรือวัดเล่งเน่ยยี่2นั่นเอง วัดนี้ก็คือเป็นสาขาหนึ่งของวัดเล่งเน่ยยี่1 วัดเล่งเน่ยยี่2นี้จะอยู่บางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ที่จอดรถกว้างขวาง การเดินทางมาก็สะดวกสบาย พอมาถึงแล้วจอดรถปุ๊บ เราก็เดินเข้าวัดได้เลย ก็ผ่านการคัดกรอง ตัววัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาในวัด วัดนี้ก็สำหรับให้เรามาชมศิลปะจีน แล้วก็มาแก้ชง แล้วก็สวดเสริมดวงชะตาของเราเอง ซึ่งคนก็จะมาเยอะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตามปฏิทินจีนมาเพื่อมาแก้ชง หรือมาสวดเสริมดวง ส่วนเราก็จะมาสวดเสริมดวงชะตาตามปกติ ซึ่งวัดเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าปีนี้ใครชงอะไรก็มาแก้ชงตามวันเดือนปีเกิดของเรา ใครที่ไม่ชงก็จะมาสวดเสริมดวงชะตาของเราเองก็ได้ ถ้าสวดเสริมดวงชะตาเนี่ยก็ทำบุญ100 บาท ท่านก็จะให้เป็นใบสำหรับการสวดมา อันนี้ก็จะส่วนจุดนี้ก็จะเป็นแผนผังของวัดเล่งเน่ยยี่ ซึ่งตอนนี้ก็เท่าที่ดูก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ไปเกือบ 80% แล้วล่ะ ก็คือตรงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เห็นกำลังจะมีก่อสร้างเรื่องอาคารด้านข้างอีก ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นล่างของวัด ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์บริการให้ทำบุญ เราสงสัยอะไรก็เข้าไปถามได้เลยว่าเราปีนี้เราชงไหม แล้วเราจะสวดเสริมดวงอะไรก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ เป็นห้องสำหรับนั่งสวดปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้มั้ง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆชั้นล่างซึ่งจะกว้างขวางมาก ภายในวัด ด้านหน้าก็จะเป็น องค์พระแม่กวนอิม ให้เราเข้าไปสักการะ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมี เขาเรียกอะไรอะทำบุญตามเทศกาลงานเทกระจาดด้วย ซึ่งจะประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ย เขาจะมีงานเทกระจาด เราเอาเงินไปทำบุญ ทางวัดก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ย ไป บริจาคทานให้กับคนยากไร้ ซึ่งจะมีงานเทกระจาดในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเสริมดวง ทำบุญกระดาษทองกระดาษเงินอะไรพวกนี้ วันนี้มานี้ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบ เพราะเราไม่ได้มาช่วงเทศกาล เรามาช่วงวันธรรมดาก็จะเงียบสงบคนไม่เยอะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก เครื่องสักการะต่างๆที่นำเป็นบูชา ทำได้ออกมาประณีตสวยงาม ใครอยากจะ เช่าไปติดที่บ้านหรือ เอาไปบูชาก็สามารถมาเช่าซื้อได้ที่นี่ ราคาก็ตาม เรียกว่าตามความประณีต เพราะว่าเขาทำประณีตมาก สวยงาม มีหลากหลาย ทั้งเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ เทพต่างๆของจีน เราสามารถเช่าไปบูชาได้ มีทั้งกำไลหยก กำไล น่าจะผ่านการสวดอะไรเรียบร้อยแล้ว เอามาเป็นเครื่องรางของขลังสำหรับของจีน หลังจากที่เราชมด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาแผ่นดวงของเราเนี่ยขึ้นไป สวดแก้ชง หรือสวดเสริมดวงชะตาให้กับเราเอง ซึ่งจะอยู่บนชั้นที่2 ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆัง ใหญ่มาก ก็มาเคาะระฆังอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินเข้าไป สวดแก้ชง สวดเสริมดวงชะตาให้กับตัวเราเอง ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ด้านชั้น2 ซึ่งจะเป็นเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ แล้วก็จุดธูป แล้วก็สวด ตามใบที่เขา ให้มา สวดเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็พระท่านก็จะเอาไปสวดทั้งปีเลย เสริมดวงชะตาให้กับเราหรือสวดแก้ชง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากอุปัตวภัยทั้งมวล ในจุดนี้ก็จะมีพระสังกัจจายด้วย ทางวัดเขาสร้างได้ปราณีตมาก เท่าที่ทราบก็คือว่าเขาเชิญช่างจาก ประเทศจีนมา สร้างก่อสร้างที่นี่ ซึ่ง การสร้างเนี่ยลักษณะก็จะเหมือนพระราชวังต้องห้าม ของกรุงปักกิ่งเลย ถอดแบบออกมาคล้ายๆกัน ตรงนี้ก็จะบริเวณรอบๆ เป็นบริเวณชั้น2 มองขึ้นไปก็จะเหมือนพระราชวังต้องห้าม ในกรุงปักกิ่งเลย คือ ถ้าไม่มีโอกาสไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ย มาที่วัดเล่งเน่ยยี่2นี้ได้เลย เหมือนมากสวยงามปราณีต แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย วันนี้มาโชคดีอากาศเย็นลมพัดตลอด หลังจากที่เราสวดเสริมดวงชะตา สวดแก้ชงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเดินขึ้นไปในอาคาร ด้านบนซึ่ง เปรียบเสมือนพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งของประเทศจีน สวยงามมาก ก็เป็นศิลปะจีน แล้วเป็นวัดใน มหานิกาย นี้พอเราขึ้นมาชั้น2แล้วเนี่ยก็จะ มองลงไปด้านล่างก็จะเป็นอาคารต่างๆ สวยงาม มีตู้ให้เรา ทำบุญ หลายอย่าง ทำบุญข้าวสาร ทำบุญซื้อที่ถวายวัด ทำบุญสร้างอาคาร อันนี้อาคาร หลังแรกเนี่ยก็จะเป็นประดิษฐานขององค์พระพุทธเจ้า เขาบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าในอดีต พระพุทธเจ้าปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต องค์ใหญ่มาก สวยงาม เป็นศิลปะที่ปราณีต พอเรานั่ง พักเหนื่อยสวดขอพรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีให้เช่าจุดเทียนบูชาองค์พระพุทธเจ้า แล้วก็นั่งชมบรรยากาศรอบๆถ่ายรูป สวยงาม มีเวลาว่างมากๆเนี่ยมานั่งเล่นได้ทั้งวันเลย ตรงนี้ก็จะมีพระจีนที่คอยดูแล ในส่วนต่างๆของทางวัด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของวัด ที่คอยในรับในเรื่องของที่เราจะทำบุญต่างๆ ที่อยู่ด้านนอก สะอาดสงบ แล้วก็ถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอก็ได้ ด้านนอกบริเวณอาคารหลังแรกก็จะเป็นที่ให้ทำบุญ จุดเทียมทำบุญประทีปซื้อที่ บริจาคเงินต่างๆ พอเราไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็จะเดินไปอาคาร หลังที่2เขาเรียกว่าอาคารหมื่นปีหรือไงเนี่ย
สวยงามมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวบริเวณรอบๆซึ่งกำลังจะก่อสร้าง
เป็นวัดที่ใหญ่โตมาก ใครที่ บ้านอยู่แถวนี้ก็สามารถแวะมาได้เลย
พื้นที่กว้างมากหลายไร่เลย นี้พอเดินมาหลังอาคารหลังแรกแล้วเนี่ยก็จะเจออาคารหลังที่สอง
เย็น
รู้สึกจะเป็นอาคารหมื่นปีมั้งที่เขียนไว้ สวยงาม บริเวณรอบๆบรรยากาศร่มรื่นลมพัดเย็นสบาย กว้างใหญ่ จากอาคารหลังแรกเราก็จะเดินไปอาคารหลังที่สอง ซึ่งอาคารหลังที่สองเนี่ย ก็จะ มีองค์ เขาเรียกองค์เจ้าแม่กวนอิม พันปี ซึ่งเป็นไม้แกะสลัก เขาบอกว่าแกะสลักจากไม้เนื้อหอมนำมาจากประเทศจีนเลย สวยงามมาก แกะได้ปราณีต วันนี้มาก็แทบ นับคนได้เลย คนน้อย เมื่อเดินเข้ามาแล้วแล้วกราบสักการะเจ้าแม่กวนอิม ทำบุญ บูชา ขอพร เสร็จแล้วก็เอาออกมาเดินถ่ายรูป มองไปก็จะเป็นอาคารด้านหน้า กว้างใหญ่และมีอาคารสองอาคารแนบขนาบข้าง เมื่อเราสักการะเจ้าแม่กวนอิมขอพร เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เราก็จะขึ้นไปชั้นที่3 ชั้นที่3นี่ก็จะเป็น ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์ หรือองค์เทพเจ้าของจีนเนี่ยแหละ นะการเดินทางก็สะดวกเดินขึ้น บันได คนแก่ๆก็มาได้ เดินเพราะพื้นที่กว้างขวาง รถเข็นก็น่าจะเข็นขึ้นมาได้เหมือนกัน นี่พอเดินขึ้นไปชั้นที่3แล้วเนี่ย เผอิญก็จะมีเจ้าหน้าที่กำลังบูรณะ ลงทองอะไรอยู่ นี่เป็นองค์พระโพธิสัตว์เทพเจ้าของจีน เราก็มาสวดขอพรทำบุญ บริเวณรอบๆ ภายในห้อง ก็จะมี ป้ายบูชา องค์เทพต่างๆ สวยงาม อันนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังบูรณะ ลงทอง ในส่วนของประตู ละเอียดปราณีตมาก นี้ถ่ายจากชั้น 3 ลงไป ก็จะมองเห็นวิวอาคารชั้นแรก พอเราลงมาก็จะมาเจอเณร ได้คุยกับเณรแล้วเณรเขาบอกว่าใครที่จะมาเรียนที่เนี่ย ก็จะต้องจบชั้นป.6 พอจบชั้นป.6 แล้วเนี่ย ก็สามารถมาสมัครเป็นหลวงจีนที่นี่ได้ เขาเรียกเณรจีนหรือไงเนี่ย ซึ่งจะมีการสอนภาคบังคับปกติ และที่สำคัญคือได้เรียนภาษาจีนด้วย อันนี้สำคัญเลย เด็กที่มาเรียนที่เนี่ย เท่าที่ดูน่าจะมีโอกาสได้เปรียบกว่าเด็กที่อื่น เพราะว่าได้เปรียบในเรื่องของการเรียนภาษาจีน นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนธรรมะของจีนด้วย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ภาษาจีนเนี่ยสำคัญมากๆ เผลอๆสำคัญกว่าภาษาอังกฤษด้วยซ้
ใครที่ได้มาเรียน
ำที่เนี่ย โชคดี มีโอกาสกว่าเด็กที่อื่น ใครมีลูกอยากให้มาเรียนก็ลองมาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้ แต่ต้องอยู่ในกฎระเบียบของทางวัดนะ เพราะทางวัดนี้ค่อนข้างจะ คือ มีกฎระเบียบ นอกจากเราชมสถานที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย กลับลงมาชั้นล่างก็จะมีจุดบริการให้ดื่มน้ำฟรี ก็ดื่มเสร็จปุ๊บ เราก็เดินทางกลับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถกว้างขวาง สวยงาม การจอดรถก็สะดวกสบาย มีที่จอดให้เยอะ เยอะแยะ หรือใครไม่ได้เอารถมาก็เดินเข้าทางด้านหน้าได้เลย แต่ซึ่งด้านหน้าวันนี้ประตูเขาปิด เขาก็เปิดให้เข้าทางด้านข้าง ส่วนจุดนี้ก็จะเป็น ภาพเก็บตกบริเวณห้องน้ำ ที่จะเข้าแล้วก็เป็น แผ่นเสริมดวงชะตาของเราเนี่ย ถ้าเราไปทำบุญปุ๊บเนี่ย ทางวัดก็จะให้แผ่นอย่างนี้มา แล้วก็มี ตารางแปะบนโต๊ะว่าเราเกิดปีอะไร อายุเท่าไหร่ จะต้องทำอย่างไรบ้าง ไม่ คือ มีรายละเอียดบอกให้ชัดเจน นะ ใครจะมางานเทกระจาดก็มา วันนี้ก็จะจัดประมาณเนี่ยช่วงเดือนต้นเดือนสิงหา สำหรับผู้ยากไร้นะ ใครมีตังก็อย่ามาแย่งกับเขาเลย ก็ขอให้แนะนำมา ถ้าเกิดใคร รู้สึกเศร้า หรือ ดวงชะตารู้สึกไม่ค่อยดี ก็มาทำบุญ สะเดาะเคราะห์แก้ชงให้กับตัวเราเอง อย่างน้อยก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเรา ให้เรามีความสบายใจขึ้น มาที่นี่สะดวกสบาย ถ้าไปทางวัดเล่งเน่ยยี่1เนี่ยคนค่อนข้างจะเยอะ เยอะมาก และที่จอดรถก็แทบจะไม่มี มาที่นี่สะดวกสบาย แถมได้ชมศิลปะจีนเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนเลย ยังไงก็ ขอให้มากราบสักการะมาเที่ยวกันนะ มาแล้ว คุ้มค่าจริงๆ ขอบอก คุ้มค่าคุ้มเวลา เป็นศิลปะจีนที่งดงาม สวยงามมาก ยังไงก็ขอให้แวะมานะ และยังไงก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็ขอให้กด ติดตามกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย